วิธีการปั้นหัวกลมให้เร็วและไม่ปวดมือมาดูกันนะคะ อย่างแรกเลยเราจะใช้แท่งสั้นเนื้อเนียนขนาด 5 เซน ตัวนี้แท่งเขาอ้วน เกดก็จะใช้ประมาณ 9 ชิ้น แต่ถ้าบางล็อตมันมาผอมก็อาจจะใช้ 10-12 ชิ้นแล้วแต่ นะคะ อันนี้ได้มาใหม่เลย เราก็ใส่ลงไป 9 ชิ้น น้ำอย่าเยอะ ถ้าเกิดว่าเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะเสียนะคะ มันจะดูดน้ำเกินไปน้ำกลางๆ แล้วเราก็ใส่ลงไปในบล็อกค่ะ อันนี้เป็นบล็อกพิเศษนะคะ ที่เกดทำขึ้นมา ก็ใส่ลงไป ค่อยๆใส่ เวลาใส่ก็ค่อยๆดันลงไปนะคะ ดูช้าๆตอนที่เกดใส่ว่าใส่ยังไง อันทุกทีเนี่ย อันนี้เกดจะต้องใช้นิ้วโป้งในการทำ แต่เผอิญว่าเกดหาเทคนิคได้ เพราะว่านิ้วโป้งเนี่ย ถ้าเราทำงานนานๆซ้ำๆเนี่ย เราจะเจ็บมือมาก เกดก็จะใช้ขวดตัวนี้ค่ะมาช่วย ขวดตัวนี้ซื้อในเซเว่นได้นะคะ เป็นขวดไฮเฮิร์บ มันกระดาษขนาดของ ขวดอะค่ะ มันกระทัดรัดเหมาะกับมือของเกด เกดก็เลยใช้ตัวนี้ หรือบางคนอยากจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะ ที่รู้สึกว่าตัวเองถนัดนะ แต่ว่าเกดอะถนัดกับการใช้ขวดตัวนี้ เราก็ค่อยใช้เนี่ย ดูช้าๆนะคะ เวลาดูค่อยๆ เกดก็จะใช้ขวดมาช่วยในการให้มันงุ้มเข้าหากัน เสร็จแล้วมันมีเหลี่ยมมีมุมมันยังไม่ค่อยมนเท่าไหร่ เราก็จะมาใช้ ขวดกิ้งด้านนอกได้ หรือว่าใครถนัดกิ้งกับพื้น ก็กิ้งลงไปกับพื้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้ขวดก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของบุคคลนะคะ เนี่ยเราก็ใช้ขวดกิ้งกิ้งเข้ามา อันนี้เกดก็ใช้นิ้วโป้งลงไปหน่อย หน่อยๆ แบบเกดรู้สึกอยากให้มันกลมอีกนิดนึง เกดก็ใส่มันลงไป นะคะ ค่อยๆคลึงๆ แล้วเราก็เอาส่วนหัว แปะคลิปแปะหัวเกดมีแล้วนะคะ ตามดูที่คลิปของเกดได้ แล้วเมื่อกี้เราแปะหัวไปแล้วนะ ใช้ไกด์ไลน์3เส้น เอา3เส้นที่สวยที่สุดของลูกกลมที่เราปั้นมานะคะ ให้มันตรงกันทั้งหัวและตัว เราเกดก็ตรงกันแล้วนะ 3เส้นเราตั้งไว้ก่อนนะ แล้วเราก็มาตัดแขนขา จุ่มน้ำนิดเดียว ยิ่งหน้าฝนต้องจุ่มน้อยนะคะ มันจะชื้นมาก กดลงไปแป๊บนึงค่ะ สัก 10-15 วิ กดให้มันติด ให้มั่นใจแล้วว่ามันติดแน่นอน ก็ค่อยเอามือออก ตรงไหนมันเป็นเหลี่ยมๆไม่สวยแล้วก็คลึงเอาค่ะ หรือบางคนไม่อยากคลึงก็ได้นะ แต่เกดเป็นคนแบบเวลาเห็นเหลี่ยมๆมุมๆแล้วอยากให้มันมนๆอ่ะ ก็จะคลึงตลอดอะไรเงี้ย คอยดูตลอด คลึง เพราะอาหารปลาด้านหนึ่งมันจะมนด้านหนึ่งมันจะเหลี่ยมๆค่ะ เราก็ตัดขา ขาเนี่ยเราจะตัดเฉียงนิดเดียว แต่แขนเนี่ยเราจะตัดเฉียงนิดเยอะหน่อย กดลงไป ขามันก็มีวิธีการติดหลายแบบนะคะ แล้วแต่ชอบ แต่เกดชอบติดมันชินลักษณะแบบนี้ไปแล้วไง เกดก็จะติดแนวนี้ ถ้าแบบอื่นเกดก็จะยังไม่ค่อยชิน เนี่ยค่ะ ติดแขนขา ตรงไหนเป็นเหลี่ยมก็ทำให้เป็นมนๆ มันก็จะดูน่ารัก งานเราจะดูเรียบร้อยขึ้น อันนี้ติดหู อันนี้เป็นหัวกลมค่ะ เป็นอาหารปลาแบบกลม แต่ครั้งเนี้ยเขามาไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร แบบไหนก็ใช้ได้ทั้งนั้น แล้วก็น่ารักทั้งนั้น เกดก็จะเอามุมโค้งของอาหารปลาค่ะ เข้าไปติดที่หัว ให้มันโค้งพอดีกับหัวของตุ๊กตา เพราะอาหารปลาทุกอันมันจะมีความโค้งอยู่นิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวกดให้มันแบนๆนิดนึง แต่เกดก็ชอบนะ รอบนี้มันมาไม่กลม แต่แบบนี้ก็ชอบเหมือนกัน ชอบมากเลยแหละ เพราะว่ามันดูติดหูแล้วน่ารักดี เราก็มาตัด ให้มันไอตรงอาหารปลาเล็กๆอะค่ะ เราก็มาตัดเอาหัวมนๆมันอะ แล้วเราก็ตัดออกมาเสร็จแล้ว เราก็เอามาแปะที่หูให้รู้สึกว่าเขามีสีสัน เราจะแต่งให้ตุ๊กตามินิของเราน่ารักมากขึ้นค่ะ ตัวสีแดงเนี่ยเราจะใช้สีอื่นตัดได้นะคะ พอเราตกแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดสติกเกอร์กันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะติดที่ตัวหน้าอกของเขานะคะ เริ่มก่อน จะติดเป็นหัวใจดอกไม้โบได้หมด แต่นี่เกดติดเป็นเนคไทนะคะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ค่ะ แต่ที่เกดต้องใช้กาวช่วยนิดนึง เพราะว่าอาหารปลาเขา มันเป็นอาหารปลาเนาะ มันไม่ได้ติดผนังหรือติดกระดาษอย่างเงี้ย มันก็จะมีความแบบว่าไม่เรียบสนิทอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะไปหลุดได้ตอนหลังอะไรเงี้ย ก็เลยใช้กาวช่วยนิดหน่อย ติดตาติดอะไรให้เรียบร้อยค่ะ ยังไงเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร กดติดตามไว้นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเกดก็จะมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ หมีจะมีหลายสีนะคะ เราสามารถทำได้หลายสีเลย ตุ๊กตาแฟนซีนะคะ บ๊ายบายค่ะ